มาตอบคำถามคุณแม่ท้องนะคะ ที่กำลังกังวลว่าเป็นริดสีดวงอยู่ขณะตั้งครรภ์แล้วจะคลอดธรรมชาติได้หรือเปล่าเดี๋ยววันนี้ไปฟังกันสำหรับคุณแม่ที่เป็นริดสีดวงนะคะคำตอบก็คือสามารถคลอดธรรมชาติได้ค่ะ ซึ่งในขณะที่คุณแม่กำลังจะคลอดนะคะ ในบริเวณนั้นเราก็จะไม่รู้สึกเจ็บค่ะ ก็ไม่ต้องกังวล โดยคุณหมอเขาก็จะช่วยระมัดระวังการตัดแผลฝีเย็บไม่ให้ไปโดนริดสีดวงของคุณแม่ แล้วก็ไม่ให้มีการฉีกขาดของช่องคลอดมากเกินไปด้วยค่ะ บางคนก็จะมีคำถามว่าแล้วตั้งครรภ์แล้วเป็นริดสีดวงเนี่ยเราจะต้องผ่าตัดเอาริดสีดวงออกหรือเปล่าคำตอบก็คือให้คุณหมอไปตรวจดูก่อนนะคะ ถ้าสมมุติว่าถ้าเกิดคุณแม่อาการไม่หนักมากนะคะ คุณหมออาจจะใช้วิธีการดันเอาริดสีดวงกลับเข้าไปก่อนค่ะสำหรับกรณีที่คุณหมอจะผ่าริดสีดวงออกนะคะ พวกมีการตายของเซลล์หรือว่ามีการอุดตันที่ทำให้คุณแม่ปวดมากๆ หรือว่ามีเลือดออกมากคุณหมอเขาก็จะแนะนำให้ผ่าออกก่อนค่ะ
อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปความรู้ดีๆจาก Konthong Channel หรือกดติดตามเรื่องราวดีๆจากเพจทีมคนท้องกันนะคะ